เราคือโลก เราคือโลก ก็เหมือนเหมือนลูกแอปเปิลน่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนไหน เราจะเป็นดึงออกมาส่วนไหน เราก็คือเราก็คือส่วนหนึ่งของลูกแอปเปิลเราก็เหมือนกัน เราก็คือส่วนหนึ่งของโลก ทุกคนก็คือส่วนหนึ่งของโลก ธรรมชาติ สรรพสัตว์ ต้นไม้ เราคือโลก เราคือ เราคือ เราคือเรา เราคือเขา เขาคือเรา เพราะว่า ครั้งที่แล้วพี่โก้พูดถึงที่ที่พูดที่ที่วัดเขาขึ้นก็คือ เราก็คือธรรมชาติเราก็เกิดจากอะไรอ่ะ เกิดจากแร่ธาตุอาหารที่พี่โก้บอกไปก็คือ ใหญ่ๆก็คือ อะไรนะไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัส <laughs> ก็คือแร่ธาตุที่มามามาประกอบเป็นเราก็คือมาจากดิน เรากินพืชพืช เรากินพืช สัตว์กินพืช เรากินสัตว์ ทุกอย่างมารวมมาเป็นเลือดเนื้อ มีน้ำ มีลม มีอากาศ นั่นก็คือธรรมชาติ เราก็คือส่วนหนึ่งธรรมชาติเรา เวลาเรามาเจออะไรที่เป็นธรรมชาติเราจะรู้สึกดี เพราะว่าเราคือกันและกัน